ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ LinjeezazaRZTV กับเกม มายคราฟ นะคะ วันนี้ก็อยู่กับ part ที่ 3 กับการสอนนะคะ ไม่ได้มาสอนสร้างนะ สอนวิธีการเปลี่ยนชื่อเห็นไหม ของพี่ตอนนี้มันจะเป็นชื่อสตีฟอยู่นะ วิธีการเปลี่ยนชื่อก็จะต้องเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงนี้ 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 เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมนี่ตรงนี้ ตรงนี้นะ โอเค กดเข้าไป แล้วให้กดตรงนี้ แล้วไปกดตรงนี้นะคะ แล้วก็ลบชื่อนี้ออกไป แล้วคุณก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ตามใจนะคะ แต่ต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ชื่อภาษาไทยไม่ได้ ก็อันนี้แค่มาสอนเฉพาะคนที่ยังไม่รู้ คนที่รู้แล้วก็ดูๆไปเถอะนะ หรือไม่ต้องดูก็ได้ สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ดูเลย ก็เขียนชื่อไป ชื่อทีวี โอเค แล้วเราก็กดตรงนี้ กดตรงนี้นะ โอเค กด แล้วมันก็จะขึ้นชื่อบนหัวนะว่า LinjeezazaRZTV นะคะ โอเค วิธีเปลี่ยน skin ก็ กดไปที่ อุ๊ย เผลอกด เอาไหม อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่ง แป๊บเดียว <laughs> ก็กดไปที่ไอ้รูปนี้นะ แล้วก็กดไปตรงนี้ มันก็จะไปที่แกลเลอรี่ แล้วก็ให้เราเลือกภาพมา อย่างเช่นเป็นรูปภาพแบบนี้ เฉพาะรูปภาพแบบนี้นะ อย่างเช่นพี่จะเอารูปภาพนี้ก็แล้วกัน ก็จะต้องแบบ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้ สำหรับถ้าพี่จะกลับเป็นเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวแป๊บเดียว พี่จะกลับเป็นเหมือนเดิม พี่ก็ต้องกลับแบบนี้ โอเค อ้าว มันก็ยังไม่เป็นว่ะ อะไรของมัน โอเค มันก็กลับมาเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่แม่น กดสร้างเซิร์ฟไม่ได้นะ ก็กดไปที่ตรงนี้แล้วเราก็สร้างเซิร์ฟมาสักเซิร์ฟ อันนี้ก็เป็นมินิเกม แต่ละมินิเกมที่พี่มีนะ โอ้วิธีเล่นมินิเกมก็ต้องกดไปตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ให้ใส่ชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ให้ใส่ IP ของเซิร์ฟนะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมัน ไอ้นี้ไม่ต้องไปยุ่งมัน แล้วพอเราใส่เสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะ อีตรงนี้นะ โอเค ไอ้นี้ไม่ต้องไปยุ่งมัน โอ้แบตเตอรี่เตือน ไม่ต้องไปยุ่งมัน โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย